สวัสดีจ้า วันนี้แม่รถคำนวณหวยออกมาให้แล้วนะคะ คำนวณมาตัวสวยมาก ตัวเลขดีมากจังเลย วันนี้เห็นไหมคะ ตัวเลขสวยมาก ไม่แน่นะคะ ใครดูแล้วอยากโชคก็ซื้อนะจ๊ะ ถูกรางวัลที่1ก็บอกด้วยนะคะ เนี่ยวันที่1สิงหานี้ ดูเองนะคะ เนี่ยค่ะ ดูเองนะคะ ใครอยากถูกหวยก็ดูได้นะคะ แม่รถคำนวณหวยออกมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ คำนวณหวยออกมาให้ดูนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็น 2 4 7 8 9 9 6 8 7 9 7 3 9 9 3 0 5 6 6 0 5 5 2 9 2 7 7 2 9 เขียนกลับมาเองนะคะ หรือ29หรือ2772กำซื้อเองนะคะ แม่รถก็บอกได้แค่นี้นะคะคำนวณออกมาได้แค่นี้ค่ะ ใครอยากรวยก็ซื้อนะคะ ซื้อเองนะคะ ใครอยากรวยอยากมีเงินก็ซื้อ อย่าไปซื้อเยอะนะคะ ให้ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ3ตัว2ตัวให้ซื้อไว้นะคะลอตเตอรี่277239หรือ97ซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะ ขอบอกให้ซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะ แม่รถบอกแค่นี้ละจ้าคำนวณออกมาให้แล้วนะคะ แม่รถนั่งคำนวณออกมา แม่รถนั่งดูมาไปดูมาคิดไปคิดมามันต้องออกตัวนี้ค่ะ เพราะมันเป็นวันที่1สิงหานี้ เคยวันที่1สิงหามันเคยออก97หรือเปล่าคะ79นะคะ ไม่แน่นะคะออกจะออกตัวนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมี9นะคะ อาจจะมี9มานะคะ หรืออาจจะมี8มาหรือ7ก็มา หรือ2 7ก็แล้วแต่นะคะ ใครชอบก็ ซื้อนะคะ แม่รถคำนวณออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆแม่รถจะคำนวณออกมาให้ดูอีกทีนะคะ ต้องถูกสักวันนะคะหรือใครอยากซื้อหวยฮานอยวันนี้ก็ซื้อนะคะเผื่อมันออกมาวันนี้นะคะ ไม่แน่นอนนะคะ มันออกจะออกตัวนี้ก็ได้นะจ๊ะ ใครจะไปรู้ละคะ ใครชอบเล่นหวยฮานอยก็ซื้อได้นะจ๊ะ แม่รถบอกได้แค่นี้นะจ๊ะ อาจจะออกหวยฮานอยนะคะ หรือจะออกหวยวันที่1ก็ได้ค่ะ ถ้าติดตามแม่รถใครชอบแม่รถก็กดกระดิ่งกดติดตามแม่รถไว้นะคะ แม่รถจะเขียนมาให้ดูอีกนะคะ กดกระดิ่งกดติดตามแม่รถนะคะ หรือคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะคะ บอกแม่รถด้วยนะคะ ว่าให้แม่รถเขียนอะไรมาบอกมั่งบอกแม่รถด้วยนะคะ แม่รถจะขอบพระคุณมากค่ะ ใครติดตามแม่รถก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่รถจะขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ